บอกก็ฝากให้สมจิต
เดี๋ยวจะจ้างซักผ้า
50 บาทเธอไม่ให้เขาเมื่อวานเขาทำงานเขาสับมะละกอให้ฉันแล้วทำไมเธอ
ในตัวก็ไม่ให้กิน
เออ เนี่ย
หน่อยห้ามไปสิ
บอกกันหน่อยว่าเอาหน่อยเอาให้
ไม่ต้องกูไม่เคยเรื่องเยอะเลย
โอ้โหหน่อยทำไมแกทำอย่างนี้แล้ว
เนี่ยอ่ะ
ฉันก็เสียชื่อหมดดิ
กูให้เป็นลอตเตอรี่ไปแล้วกัน
ตรวจไม่ได้วันที่ 11
ยังไม่ได้ตรวจ เนี่ยลอตเตอรี่ยังไม่ตรวจเลย 3 ใบ
อันนี้ยาย่าเรื่องเยอะ
เอาเรื่องเยอะเลยก็ฝากให้
เรื่องเยอะเลยค่อยได้แล้ว
ได้ยัง
ได้กับคนขายมะละกอแล้ว
อ๋อคนขายมะละกอ
คนขายมะละกออ๋อ
เจ้า
ใครวะ
ไอ้นั่นเลยแม่ไม่ให้
ใช้ได้ยังอ่ะ
อ๋อ
โอเคโอเค
อ่ะ ก็มาแบ่งกันดิ
คนเจอบ้าหรือเปล่าวะ
โอเค
มาซื้อลอตเตอรี่อะยังไม่ตรวจ
ใช้ไม่ได้หรอก 16
พี่หน่อยที่ตังค์พี่หน่อย
นะ
ไม่ตรวจซื้อเหรอวันนั้นเขาจะมา
อยู่ที่สมจิต50 บาท
เออแล้วของเรา 50 บาทอยู่ไหนอะ
โทรศัพท์ก็มี 50 บาทไม่ได้มันเคอรี่ฝากมาให้
รถลอตเตอรี่เก่าป่ะลอตเตอรี่เก่ามีไหม
ในนั่นของกูอ่ะ
ลอตเตอรี่ใบเก่ามีไหม
อย่าอยู่เลยนะที่นาผมหมดแล้วพี่
เอามาแก้ไหม
อ่ะ
เจ้า
ของใหม่อ่ะ
บอกเอา
ของใหม่มา
มีปัญหากับพวกมึงไง ออกมามอบตัวเลยวันนั้น 16 คน
ไม่มันใหม่หรือเปล่า
ใช้เงิน 40 บาท
เอาไป ตรวจ
เฮ้ยเพื่อน
อย่ามายุ่งพี่น้องกูไม่กลัวมึงหรอกรถกูเลี้ยวไม่ได้
เอ้ย ฟัง
อ้าวแล้วมึงไม่กินเหรอมะละกอเมื่อวาน
เมื่อวานเขาให้มึงให้แกแล้วใช่ไหม50 บาท
ให้เยอะกว่านั้นอีก
อ้าววันนี้ฉันให้ลอตเตอรี่เผื่อแกไป
กูไม่เอากูไม่เอา
เอ้ยรางวัลที่หนึ่งนะ
เอาก็ไม่เอาก็ฉีกไปที่ไม่ใช่ของค่อยอ่ะซื้อกับใครล่ะมารับไม่ได้16 ไม่เอา
ฉันให้เจ้า อุตส่าห์ซื้อลอตเตอรี่มาเนี่ย
มึงถูกมึงไม่ซื้อกินเองอ่ะ
ยังไม่ตรวจเพราะมันยังไม่ออก
มึงไปส่งกูบ้านเลยไป
อ้าวเฮ้ย
พวกนี้ไปไม่ได้หรอกตาตื่นเลย
ไอ้หน่อยเอาลอตเตอรี่มันดิเราอุตส่าห์ให้เสียงคนละใบเนี่ยเอา
ข้างบนมีหมอน ไม่เอากูไม่รับให้ไม่รับ
อ่ะก็กูให้
กูจำได้หมดว่า 16อยู่แล้วเลข17กูไม่เอา
อ้าว
28
75
เดี๋ยว
มึงให้คนอื่นไปโลด
รอตรวจเดือนนี้เดือน 11
กูไม่เอาบังหมูด้วยกูไม่เอาสีกุกอ่ะกูไม่เอา
ไปรอตรวจวันที่16ไง
วัดกลาง ตรวจไปโลดบอกพ่อแม่กูมารับก็ได้
มันยังไม่ออกจะตรวจได้ยังไง
เอาไอ้เหี้ยออกมาเร็วๆออกได้ให้ออกเร็วเนี่ย
มันยังไม่ออก
เนี่ยร้านค้าเขาบอกว่าให้กูไปเคลียร์แล้วเนี่ยทำไง
มันไปเช่าให้เป็น2
เอา
ทำไงเนี่ย
ล้านหนึ่งน่น
มึงติดเขาอยู่2,000 กว่าแล้วเราทำไงเนี่ยเขาทวงทุกวัน
กูติดได้แต่ว่ามึงออกไปเลยบ้านมึงอยู่นั่น
บ้านมึงอยู่นั่นอะไร
บ้านกูอยู่ที่เบอร์โทรโทรไปทำไมเวียงคำไม่โทร
เวียง
โอ้โห
บอกเอง
คำเหรอ
อยู่เวียงคำอีกแล้ว
เวียงคำเวียงคำอะไรประเทศอะไร
<laughs> พี่แบมอยู่เวียงคำ
หันไปเองใช้ให้ได้ก่อนในกระเป๋าเงิน
เวียงคำประเทศลาวเหรอ
เออ
เจ้า
เอ็งอยู่ประเทศลาวเหรอ
แต่อยู่ลาวก็เสร็จแล้ว
เออ
เรื่องเกษตรวิสัย
เกษตรวิสัยอะไร
กูย่างตลาดแล้วก็จะโทร
ไม่เดี๋ยวก่อน
เกษตรวิสัยมันจังหวัดอะไร
ไปแล้วโรงพยาบาลเซเว่นแล้วเซเว่นหน่อย
เฮ้ยอยู่มันอยู่ประเทศอะไรแน่วะเนี่ย
จะเกษตรวิสัยจังหวัดอะไร
ฮะหน่อย
กูไปอยู่วัดแล้ว
ชัยภูมิ อยู่
โทรหากันได้แล้วแต่จะเอาโทรศัพท์คืนหมดแล้ว
เฮ้ยมึงคุยให้มันเรื่องเดียวกันดิวะมึงอย่าคุยคนละเรื่องดิวะ
เจ้าคุยที่ไหนเจ้าไม่มีบ้านนั่งบอกเอนั่นนะกุ้ง
เฮ้ยนี่ฉันก็อาศัยเขาอยู่เนี่ยบ้านหมอปลาเนี่ย
เจ้าอาศัยก็อาศัยอยู่เจ้าไม่มีผัวดิเจ้าไม่ก็ออกไปบ้านแล้วกับนา เจ้าอาศัยลุงปาก็อยู่ไม่ได้ป้าก็มีบ้านอยู่เปลี่ยนป้ายผมอยู่กับผมอยู่ใช่ไหม
เอาเปลี่ยนป้ายเรื่องอะไร
บ้านพลอยอ่ะ
ไม่ใครกันให้เขาเปลี่ยนป้ายหน้าบ้านเรื่องอะไร
ช่วงหลังกินได้อยู่นะไอ้
อันนี้เป็นบ้านเขา
ก็บ้านเขานี่บ้านพ่ออยู่ข้างหน้าจะโทรมาบ้านเจ้าอ่ะ
อยู่ข้างหน้าไหนอะ
ให้ตำรวจมาตีหลานเจ้าอะเด้
เฮ้ยมึงคุยให้มันเรื่องเดียวกันสิวะ
ตีบอก หลังบ้านผมบูราก็อยู่ตีตุนด้วยข้างบนมีหมอนไหมบ้องเตะไอ้กินน่ะ
เออไปเรื่องไอ้ตูนอีกแล้ว
ตีพวกหลานมึงอะเนี่ยตาบอดเลยเนี่ยเมียไม่รวยยังไม่กลับด้วย
ไอ้แบม
ฆ่ามึงตายจะมาเอาตำรวจมาขู่กูกูเป็นผู้กองที่ไหนกูมีแต่บุรีด้วยตัวหนึ่ง
โอ้โหโห
บ้านมึงที่ไหนป้ายกูแกล้งมึงเฉย15ไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ย
งั้นมึงไม่ตีรถเข้าอย่างนี้หรอก
เอ็งด่าใครอ่ะ
กูไม่ได้ด่ามึงก็แล้วกัน
อ๋อโอเคถ้ามึงด่าเมื่อไหร่มึงโดน
ถ้ามึงพูดกับกูมึงอยู่ได้เลยนั่นอีลุง
เออถ้ามึงด่าเมื่อไหร่มึงโดนแน่
ถ้าที่ไหนมึงจะออกได้บวชที่ไหนใช่
เดี๋ยวตบโชว์เลยเดี๋ยวตบโชว์เลย
ถ้ามึงให้เงินกูมึงได้ใช้เลยเนี่ย
เออ ได้แล้วมา50 บาทไง
เป็นล้านเลยกระเป๋ากระสอบเนาะ
โอ้โห
น็อตน่ะ
ร้านกีบเหรอ
พี่แบมเอ้ยแม่งเป็นล้านเลยอ่ะ
ได้หลับเลยครับ
ร้านกีบเหรอ
ตายคาที่เลยข้างล่าง
ร้านกีบเหรอ
เออ
ร้านกี่ก็ไปหากุหลาบไปเอาดิมึงเป็นบ้าน เป็นมาหนูเป็นมึงคุณหนูวะ
มีเรื่องคุยกันทุกวันทุกเช้าแหละก่อนที่จะอาจารย์หมอจะปัดหลังนะเราต้องมีเรื่องคุยกันทุกวัน
หนูวะ มาแหลม ลงหน้าอย่างคนสลับมานี่ น้องมึงไหนไปให้มัน
มีเรื่องเคลียร์ทุกวันเมื่อวานอารมณ์ดีอยู่เลย
เนี่ยร้านค้าเขาให้กู
เฮ้ยวันนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย
ถ้าวันนี้ออกมาได้ให้เตะเลยถ้าพวกนี้วุ่นวายกับเงินในกองนี้
เนี่ย ร้านค้าให้กูไปเคลียร์ตอนนี้แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนที่มึงติดอยู่2,000
เออเนี่ยเอา
ฝ่ามึงไม่ยอมจ่าย
2,000น้อยไปกูให้เป็นล้านเลย
เออ เออเอา
มาไปแน่จริงเอาตังค์มาดิ
ถ้าพวกนี้นอนได้ใช้เงินตรงนี้ได้มึงมากวนกูอย่างนี้หรอก
เออ
เออ
เออเอาเอา
มึงบอกว่ารอบสามทำไมกูจะจ่ายให้มึงกูไม่ได้ค้างมันนี่
เออ
ถามบอกโยดูกูไม่เชื่อเฮียนี่
เอาบักโยมาพอดีแหม
ร้านค้าบอกป้ากูยังรู้เลย
โอ้โห
เออ
เอาแล้วเอาแล้ว
มึงปิดเขาไว้
ถามกับมุกธวัฒน์ดู
มึงปิดไว้มึงไม่ยอมจ่ายอ่ะ
มึงฟังก่อน
บักโยเคลียร์
เอามาเคลียร์
เคลียร์บักโยเคลียร์
มึงไม่โทรบอกดัง191 เองอ่ะ
มึงเคลียร์เลย
191อ่ะ
เอามาเคลียร์ที่ชื่อดาวอ่ะ
เออ เอาเคลียร์เลยบักโยเคลียร์
ไม่ต้องเคลียร์กูให้มึงกูคุยอยู่นี่ก่อน
เออ
กูเราให้ปากแค่นั้นมาปัดหลังแค่นั้น
เอาแล้วเอาแล้วเอา
อย่ามาเคลียร์ถ้ามึงเคลียร์มึงโดนล็อกเลยพวกนี้อ่ะประตูกู
เอาไอ้โยมันชี้หน้าด้านข้างดิ
มึงมาเปลี่ยนป้ายกูใช่ไหมมะม่วง
ชี้หน้าเองโดนรถล้มแน่เอาเคลียร์
ถูกไหม
เออเออเอาไงเอาเคลียร์เลย
ว่าไง ฟังนะอย่าเพิ่งออกมา
เออฟัง
เท่าไหร่เอาเท่าไหร่100
กูไม่เอาชื่อเล่นกูให้ได้ก่อน
เออ เอออ่าเออ
จับชื่อเล่นกูให้ได้ก่อน
เออเอา
ผมมีการเกี่ยวกับยังทักษิณเขาอ่ะ
ชื่อเล็กก็
ใช่
เออ
ถามอีนั่นดูมันทำกับเขาให้ใครแดกอ่ะรอบสองอ่ะ
ใครอ่ะอีนั่นคือ
ใครอ่ะพูดถึงใครอีนั่น
คนนั้น
ใคร
ใคร
น่ะ
คนนั้นน่ะคือใคร
เออ
2,000มึงเอาได้แต่ชีวิตมึงเดิมพันด้วยยังรถกูข้างหน้า
ฉันเอาชีวิต
ก็ 2,000 ฝ่า
เจ้าชื่อหน่อยผัวไม่น้อยรถขาวผมอ่ะ
นี่ เออเออเออเอาแล้วพี่น้อยพี่น้อยไอ้พี่แบมไม่จบ
อยากกวนถ้าอยากได้กันจริงๆน้องแบม
อ๋ออยากได้กันกิน
เอาบอกหนูสีผูกผัวเจ้าอ่ะ
ฉัน เอาหัวบักโยเป็นประกันอ่ะ
เจ้าผัวเจ้ากับบ่มีเลย
เออเอาหัวบักโยเป็นประกันอ่ะ
นี่ก็ป๋าไงณเดชน์ไง
ปืนเรียบร้อย
แล้วผัวกูใครอ่ะ
เออ
แล้วพ่ออยู่น้อยวะ
เออผู้ใหญ่น้อย
ผู้ใหญ่น้อย
มึงไม่รับมึงก็อยู่ไม่ได้
แล้ว มึงไปเอาเมื่อไหร่
เออ
มาแล้ว
เออ
ใครบอกมึง
เออ
เอาเจ้าต้องเป็นคนถ่ายนมให้ดู
อะ
ถ่ายนม
ตายแล้วถ่ายนม
ผู้หญิงผู้ชายดูได้อย่างนี้สองอย่าง
ถ่ายนมถ่ายนมต้นไหน
20 บาททุกอย่าง 2
ไปถ่ายตอนไหนวะเนี่ย
ถ่ายนมต้นไหน
บาทเขาขายได้แล้ววันนี้
มึงถ่ายนมต้นไหน
ไม่ใช่ยี่ห้อเลยกาแฟ
เออ
เอ็มเป็นชื่ออะไรกันนั่น
เออ
ขายตอนไหนผู้ชายหรือผู้หญิงดูเอาข้างบนน่ะมีจริงไหมตีจริง
เออไอ้หน่อยไปถ่ายนมตรงไหนวะเนี่ยแก
ถ่ายไหนเนี่ยมีเนี่ย
เออ
ไม่ใช่
หน่อย
ยัง ย่ำ
อะไร
ทำไม
เออ
อะไร
อืม
ยาย่าบอกลุงเรียก
เออ
วันนี้กูไม่อยู่
อายุอะไร
อืม
75ไง
มึง ลงองค์ใครมาปั๊บมึงลงเลย องค์ประทับเลย
มันไม่ให้เงินถอดสักคน
ได้อยู่แล้วฟัง
เอาเท่าไหร่อยู่
ได้ลองซ้อมดิองค์ลงไปไงลงไปซ้อมดิไปนั่งเลยเป็นเจ้าแม่เลย เจ้าแม่เลยซ้อมดิว่าผ่านไหม
คนไหนเข้าใช่ไหม
ใครเข้าอ่ะ
เออเออ
เมียเจ้าอะ
เข้าไปไง
เออเออเออ
แล้วจะว่าองค์ไปไหน
องค์ลงเป็นเจ้าแม่อะไรเอาลง
องค์ลงใช่ไหม
ซ้อมก่อน
สามเพลงอะ
เพราะกูไม่อยู่ซ้อมไอ้ยอมึงเป็นแขกมาหา
ตอนขึ้นนะ มึงฟังมึงอย่าเข้ามา
มึงฟังสิ
เฮ้ยเดี๋ยวดิแขก
เดี๋ยวไอ้บักโยเนี่ย
เออ
มันจะมาหาเจ้าแม่ ดูซ้อมก่อนว่าผ่านหรือไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านมึงโดนกระทืบ
ต้องทดสอบให้ดูก่อนว่า
ไอ้บักโยมึงเป็นแขกไปหามัน
ไม่ให้กูเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหเอาตังค์เลยไปหาเลย
เอาซ้อมก่อน
องค์แบบไหนอ่ะใครขึ้นมั่งอ่ะ
มาหาเจ้าแม่เจ้าแม่
เออ
ไม่ใช่พ่อมึงตายกูทำเป็น
แต่ เฮ้ย
พ่อมึงตายแล้ว
มึงด่าแขกอย่างนี้ไม่ได้
แม่อะไรด่าพ่อแล้ว
ห้องสองห้องน้ำ16อ่ะ มึงก็ต้องดูก่อนว่าองค์แบบไหนมึงพูดมามึงเข้ามาทำไมกูทืบมึงมึงไม่กล้าเข้ามาเอง
เอาใหม่
เออเออเอา
ไง
จะเป็นองค์ไหมอะ
เอาเอา เอา
มึงเป็นองค์ไหนก็
องค์กาลีบ้านกาลีเมืองเอา
มึงเป็นองค์กะลีบ้านกะลีเมือง
แกนั่นแหละเป็นไม่ใช่ฉันเป็น
มึงชื่อองค์มึงอ่ะ
เขาบอกให้มึงพูดก่อนไหม
แกเป็น
มึงชื่อมึงองค์มึงกาลีบ้านกาลีเมือง
แล้วบอกนี่มึงบอกใครให้พูดก่อนกูกับมันน่ะ เออให้ญาติมึงตายก่อนไงมึงกะลีกูกะลีแล้วมึงองค์อะไรกูจะตอบถูกไอ้นั่นองค์หญิง
เออเออ
องค์ชาติ
ไม่ใช่เอามึงเริ่มอ่อน
เออ
แก
กูซ้อมให้ดูปุ๊บ
เอออ่ะ
ภาพนิ่งนะ มาดูเอาเองสิคุณจ่ายเงิน
อืม
เอาได้ขึ้นนี่
เดี๋ยวขึ้นองค์แล้วมึงอยู่เฉยนะ
อืม
องค์กูต้องขึ้นแล้วยืนนะ
เออเออ
ยืนแล้วก็นั่งปุ๊บ
อ่ะ
ฟังองค์กูนะเอ้ยจะเป้าไปองค์สิขึ้น
เอา
เออเออเอาสิเอาสิเออเอาสิ
เอา
เออเออ
องค์กูขึ้นแล้วกูจะพูดว่าบ้าไหม
อืม
ไก่เจ็ดนะโอ้บอกว่า เดี๋ยวกูเอา27อ่ะ18
เอาฟรีไฟฟรีฟ้าฟรีฟ้า
องค์ขึ้นนะเนี่ย
เออเออองค์ขึ้นแล้ว
มันก็ต้องมีเงินทีละ20
อ๋อ
อ๋อเก็บตังค์ด้วย
ต้องมีเงิน
นั้นต้องใช้ทุกวันต้อง22 บาทก็พอ
มันบอกว่าต้องมีเงินโอนละ20ถึงจะโอนขึ้นว่ะ
26 บาทอ่ะ
ไอ้นะ
เขาบอก
เขาต้องเอาทีละ20ถึงจะขึ้น
ตั้งแต่ 20ถึงจะขึ้น
ใช่มันก็จะออก
ไม่มึงต้องลงก่อนนี่มันเป็น
นั้น 22 บาท กับแฟนเจ้า
มึงฟังไอ้สมจิตมันเป็นการซ้อมบทถ้าซ้อมผ่านมึงได้เป็นพันเพราะมีคนมาหากูทั้งวัน
ยังไม่ได้อยู่20 บาท
เออเออ
ไปยืนไกลๆก่อนไปองค์
เออเออเอออ่ะ
ซ้อม
8 บาท
องค์ลง
เอาดูนะคะถ้าไม่พอใจอย่าเข้ามาไม่กูไม่แบ่งให้22 บาท
เออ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 อ่ะ
แฟนเจ้าไม่ให้มาดูองค์สิอย่าเพิ่งขึ้นเอาองค์ขึ้นใช่ไหม
เออ
ถ้าจะมาขึ้นแล้วเอาลงเลยนะมีเสียงไหมเสียงกั้นใช่ไหม
มีดิ
อื้อหือไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาดูก่อนมึงแล้วพอดูแล้วที่อยู่เลยเนี่ย
มันต้องดังกว่านั้นดิ
ว้าว เนี่ยองค์กูต้องเบาๆเบาหวิว55
อืม
ก็คำ ใครลงมั่งเอาปันให้ถูกแล้วครับ24 บาท
ตังจะมาแล้ว
ตอนนี้ต้องได้55 บาทเต็ม
ตังจะมาแล้ว
โอ้ยลงไม่น่ากลัวเลยองค์ต้องลงให้น่ากลัวดิ
อยู่ที่บ้านนน
มึงต้องเอาเรา
เอามาประกบคู่กัน
เอาเร็ว
เปียกเอาเงินไปเมื่อกี้1,000ไม่ขัดช่วง
คนเดียวนี่แหละ
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่าเบาๆนะ
โยโยมึงทำให้กล้อง
กั้นลมหายใจ ลมหายใจเข้าออก
โยโยเราทำให้กล้องมัน
พยับ
แกฟังทำเสียงกล้องกับมัน
ปีศาจร้ายแม่ ผมสิบินแล้วนะไอ้เหี้ย
มันเบาไปเฮียต้องดังกว่านั้น
ดูตัวอย่างโยเอาโยเข้าไปทำให้ดูดิ
องค์ก็อันนั้นมันคือชักลงเอางะเอา
โย
ไม่ชัก
เจาะเอาเสียมมา
เออ
อาจารย์เข้าไง
กูจะขึ้นให้ดูองค์
เอาขึ้นดิขึ้นดิ
ไม่ถ้าอีนี่วุ่นวายแล้วองค์เข้าแน่วันเนี้ย เข้าบ้านเนี่ย
เอาขึ้นเร็วๆเจ็บคอ
โอเค คุยกับต้นไม้เนี่ยเข้าตัวเนี่ยใจตัวนั้นมีเนี่ยมีตัวเนี่ยกูจะขึ้นเบาๆแล้ว
เอาขึ้นเร็วๆเจ๊แฮน
ดูนะเวิร์นนั่งก่อนที่รับขันอยู่ไหน
ดังๆไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เลย
ขันตองขันเก้า กูค่อยๆขึ้นแล้วมันกูจะซักขึ้นเอง
เออ
อ๋อใช่เอาค่อยๆชักขึ้น
เอออย่างเงี้ย
ตัดตีนี้
เขาต้องเบาๆอู้ อู้เดี๋ยวขึ้นลง
เฮ้ย
เออ
ไม่ใช่อาจารย์แล้วเนี่ยหมาแล้วเนี่ย
ปาดพา
ป้าทำเสร็จหมดแล้ว มาเอากุญแจตรงนี้
ไซมอนเอลมอนแล้วก็
เอลืมกุญแจป้าก็เลยต้อง
มึงรู้จักซันไส้ไหม
เลยเดาไง
เฮ้ย
ใช่
เลยมาดูกุญแจ
มึงต้องทำเสียงแบบเจ้าแม่กาลีบ้านกาลีเมืองดิ
กะลีก็กรีดอย่างเงี้ย
เออเออ
เออ
เออเออเออฮะ
แล้วเงินกูไม่ได้จะทีกูจะกรีดอะพ่อมึง
เอาเดี๋ยวดิเดี๋ยวก็ได้ตังค์อ่ะ
ฮะ อ๋อตรงนี้เหรอ
แล้วดูเวลากูขึ้นในเนี่ย
เออ
กรีดลง เยี่ยมเลย กรีด กรีด
เอาอยู่ที่มีความเป็นกันเนอะ
ของเงินแน่เดี๋ยวนะกูจะบอกว่า
ขอเงินแน่
กรีดที รอบนี้ไอ้ผ่านนะจ๊ะเลข 6
โยโยโย
ขอตังค์แน่
เออเออเออดิ
กรีด ไอ้เหี้ยท่านผู้ชมอยู่ไหนลุงว่า
เออเออเออ
ตังค์
หมอ
ขอ
อาจารย์มีตังค์มั้ย
กรีด ตรงขึ้นอยู่ไอ้เหี้ยมันยังไม่
เออ
อ๋อ
เข้า
อ๋อ
ยังไม่เข้า
ไม่ครับ
แค่ขึ้นยังไม่เข้านะแค่ขึ้นเฉย
เอ้าดูนะเว้อ
เออเออ
เฮ้ย
เอาตรงเลยกรีด
เฮ้ย
อันนี้ว่ากรีดหยุด กูไม่ได้เงินเลยเดียวกรี
โอเคเงินเสียว
ด
ยังเห็นนิดเดียว
เห็นไหม
ถามหาตังค์อาจารย์
เออมากได้กลับบ้าน
ใครให้20 บาทมาเอาลงตอน8 บาท เขาไม่รับสินแล้ววันนี้แหละเลยอยู่แล้วเลข6
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้แล้ว
กันแล้ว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 
กูก็อยู่กูอีก2 นาที เอากระเป๋าย่านะ50 บาท 40 บาท
ทำไมพม่าถึงไม่มีแป้ง
เออเออ
เอากับผมเข้าวันนี้20อยู่ผมแล้วเงิน
ฮะคุณพี่
แล้วก็ทอนอีก2 บาท
อ๋อ
ไอ้เครื่องสีชมพู
ต้องทาใช่ไหมมันเป็นแป้งอะไรอ่ะ
ป้าไงเดือนผลิตมาใช่ไหมทำไมใครเห็นไหมไม่ทำก็ไม่ต้องให้ ต้นไหนลุงต้นสองอ่ะ ขึ้นแล้วไม่ลงสักทีอ่ะ บอกคนเดียว
พี่แบงพี่แบงพูดด้วยพี่แบงแย่ไม่แบงแย่แย่
6,600หรือ 6,400 6,300 6,500
ต้องดิ้นเจน
6,800 7
เนี่ยผลจากการเผ็ดเยอะพอแล้ว
เจนต้องดิ้นด้วย ต้องดิ้นด้วย
ไอ้เหี้ยผีเข้าอยู่
ต้องดิ้นด้วย
กำลังเข้าทรงอยู่
มันต้องดิ้นด้วย
เออกำลังเข้าทรงอยู่
ทรงไหน20 บาทกูให้เอง
เออเดี๋ยวเขาให้ดิ้นก่อน
ตัวเองให้ฮะ
เออเออ
กูให้กูก็ได้แล้ว
ดิ้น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 ด้วย
อยู่เงินแล้วเงินกู
ดิ้นด้วยดิ้นด้วย
กินยังไม่เข้าให้เราจะดูอยู่
หรือดิ้น
ต้องเออ
เดี๋ยวขึ้นลงไงไอ้เหี้ยเราเสียงยาง
เออ
ว่าแม่ด่าเก่ง
เฮ้ยองค์อย่าพูดหยาบสิ
เออ
มันมาสวนกูอ่ะบักลุน
บอกโย
องค์อย่าพูดหยาบ
บอกโย
องค์ไปไม่รอดครับ
เออ
โอเค ร้านนี้ผมให้ยาวถ่ายรูปเลยครับไป
ดิ้นด้วยดิ้นดิ้น
ดิ้นเหนือผมนะ
ดิ้นด้วยดิ้นนอน
ยังวันนี้ต้องคิด
เออนอนดิ้นข้างล่างนอน
ไอ้เหี้ยผู้ชมถ้าดิ้นมันก็
เอ้ยอย่าด่าดิ
ลำลง20 บาทอยู่ทีละ20ไม่งั้นกูก็ได้ครบ40ไหมล่ะ6 บาทถ้าอยู่กับกูต้อง20เลยมึง ถ้าทอนกูต้องทอนให้ได้ประมาณ6 บาท นะที่รัก
อืม
กูเข้านะ สังฆทานมาแล้ว เอามานี่นะ
มาเลยขอบคุณมากมาเลยนะ
สี่นะ มันไม่มีใครใช้เงินได้ทุกคนนะ
เมื่อไหร่จะลงเนี่ยองค์อะ
รีสอร์ทก็นอนไม่ได้
ขึ้นอย่างเดียวแหละเมื่อไหร่จะลง
ยังต้องติปก่อน
ติ๊บก่อนติ๊บอีก
เอาคุยก่อน
กูบอกมึงแล้ว
จะขึ้นจะลง
มึงฟังองค์กาลีบ้านกาลีเมืองมึงฟัง ก่อนสิองค์กูบอกแล้วตั้งแต่ของถูกมึงเสพเยอะ
เอาไป20 บาทเลย
เออ
เนี่ยพอของถูกมึงเสพเยอะเป็นไงนะ
ยังไม่เสร็จ
เสพวันละกี่เม็ดองค์
ที่บ้านนะแถว
วันละกี่เม็ด
แถวนึงนะ
แถวหนึ่ง
แถว ข้างหน้าไปตั้งไว้ถุงนึง
จำไว้นะ
กระสอบนึงอ่ะ
เออ
เสพเยอะวันละกี่เม็ดบอกไปเลย
ที่เสื้ออยู่ฮะ
เสพวันละกี่เม็ด
เดี๋ยวไปละแถวหนึ่งมันมี2 เม็ดนะ
กูไม่รู้แถวกี่เม็ดนะ
10 เม็ดนะ
10 เม็ด
วันบางวันไม่มีก็ยังคำซื้อให้มั้งที
เออ
เอา
ละ200ถูกป่ะ
เออ
เตือนหน่อยว่าผลจากการเสพเป็นไงเตือนหน่อย
ผลจากการเสพยาบ้ามันทำให้เมาแล้วก็น็อก
เออ
เดินไม่ค่อยได้จะไม่อยู่ระดับได้
เออเออ
ถ้าตื่นขึ้นมาเนี่ยบางคนสูบยาอยู่ได้สดชื่น เหล้าเนี่ยไอเสียเหล้าน็อกหลับเลยยาเส้นเหมือนกัน
แล้วจะบอก อ๋อ
หลับ
แล้วทีหลังจะเสพอีกไหม
6 บาทนะ
ทีหลังจะเสพอีกไหม
ไม่เสพแล้ว
เอาโอเคไม่เสพแล้ว
เออโอเคโอ
ถุงมือข้างหน้าทิ้ง
โอเค
เคนะ
เลยว้าติ๊บนะคะ
อ๋อลงแล้วลงลงแล้วลงแล้วลง
เอาเลยลงเลยเอาเลย
อันนี้ลงฮะ
เออลงละลงละ
ลงต้องลุกเลยนะ
ลุกอ่ะ
เออเออลุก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 ลงลง
สี่
เออเออ
ว่า
สลบแล้วจะความสลบสิดิ
ลง
เออเออ
เอง เรายังไม่ลงเลย ยุบเลย ยาสีชมพูอะ เอาไปบรรลาดรักษา
เออเออเออ
เร็ว
ลงยัง ลงนี่กรีดครึ่งนะ
อ่ะ
เออเออ
กรีดเหินฟ้า
สลบยังไงสลบแล้วก็ฟื้นขึ้นมาไงองค์ออกฮะ
สอง สังต้องกูใส่อะหอยสัง
เอาเลยมึงวะ
ตา
โอเค